สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งก็สิมาแกงลาวปลาค่อใส่วุ้นเส้นสู่กิน ตอนนี้น้ำเฮาเดือดแล้วเฮาก็สิเอาหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาคั่วแล้วเนี่ยค่ะลงไป อันที่เฮาคั่วแล้วเนี่ยเฮาก็ตำให้มันแหลกก่อนนะคะนี่เครื่องเทศใส่ลงไปหลายๆเด้อค่ะเพราะว่าปลาค่อนี่มันคาว ปลาค่อนี่มันมีความคาวเนาะเฮาก็ใส่ลงไปเลย เอาเกลือค่ะลงไปแล้วก็บักพริกแห้งเฮาคั่วแล้วเรียบร้อยลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะตะไคร้ใบมะกรูด เอาน้ำซุปของเฮานี่ให้มันหอม มันจังสิดับความคาวใส่ลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ แกงลาวก็ต้องใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะใส่ปลาร้าลงไปจากทัพพีหนึ่ง ใส่ปลาร้าลงไป ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนิดน้อยค่ะ เดือดได้ทีจังสี่แล้วนะคะเนาะก็เอา ปลาลงไปเลยเฮาหัวลงไปก่อน ค่ะใส่ลงไป เป็นตาแซ่บเนาะค่ะมื้อนี้ปลาค่อของเฮาก็มีไข่พร้อม ตามด้วยตอนลงไปเลยค่ะ ตอนปลาค่อ เป็นตาแซ่บบ่ต้องคนเนาะค่ะเนาะบาดทีนี้ก็ทาให้ปลาเฮาสุกอ่ะจุ่มมันลงไป ช่วงทาตอนนี้ค่ะน้ำกำลังเดือดดีๆจังซี่ใส่วุ้นเส้นลงไปนำเลย ค่ะใส่วุ้นเส้นลงไป ตามด้วยค่ะมื้อนี้ของเฮา เห็ดนางฟ้า ให้สุกพร้อมกันไปเลย จุๆลงจากหน่อยเนาะค่ะให้มันลงน้ำ โอ้ยไข่ นี่ค่ะ รอสักครู่เนาะค่ะรอสักครู่ ตอนนี้ปลาเห็ดแล้วก็ วุ้นเส้นของเรานี่ก็สุกได้ที่แล้วค่ะนี่ปลาก็สุกแล้วเรียบร้อยอือหือไข่ค่ะ ทั้งไข่ทั้งพุงเนาะ สะออนค่ะ ชิมรสชาติเบิ่งก่อนค่ะ ชิมรสชาติเบิ่งก่อนขาดเหลืออะไรก็เติม อืม ขาดจางไปนิดนึง ต้องเติมน้ำปลาแทนนะคะเนาะ เพราะว่าปลาร้าเขาบ่ใส่เพิ่มแล้วเป็นน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวนิดหน่อย มันบ่เปรี้ยวก็ใส่ตอนมะขามลงไปโลด คนให้เข้ากันได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ปลาเขาสุกแล้ว อืม ปลาค่อตัวใหญ่ๆค่ะ ตายตายตายเบิ่งทั้งแก้ม ทั้งพุง ชิมเบิ่งกันค่ะเนาะ สุดยอดแล้วค่ะ ตบท้ายนะคะเนาะด้วยหอมต้น โรยหน้าลงไปค่ะหอมต้นหอมป้อม แซ่บๆเลยค่ะแซ่บๆเลย โอเคแล้วค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยนะคะเนาะ พุงอยู่ใส นี่ บึบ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 เดือด ปิดไฟก่อนค่ะปิดไฟก่อน ตามด้วยพุง ปาด ซดน้ำร้อนๆนะ อืม นี่แหละค่ะ กะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ